<laughs> ล้อหลังยกแล้ว นะครับเสริมเหล็กเสริมในบักหลายอย่างนะครับพี่น้อง ถอดไว้ใส่ที่ถอดได้ป่ะที่นี่
เอาไว้อันไหนที่ว่ามันแรงใส่ง่ายครับ
เดี๋ยวเติมน้ำมันอีกจักลิตร2 ลิตรนะครับ2 ลิตร3 ลิตรนะครับพี่น้อง นี่นะครับหลังจากเขามาจาก ได้เบิดละเอา หลังจากเขามาจาก นะครับจันทบุรีกับสระแก้วหมู่บ้านนะครับวันนี้เขาก็ออกมาช่วงเที่ยงๆนะครับมาติดอยู่มัญจาคีรี2 คันนะครับ บ้านดอนพันศาสตร์แล้วก็บ้านน้องแปนนะครับบ่ไกลกันดอกขี่รถเข้าเดียวนะครับ เราก็ติดคีบก่อนนะครับ50 แรงพี่น้องนะครับรถตู้บ่ได้เซาเทียครับ เมื่อวานไปภาคตะวันออกมื้อนี้มาอีสานนะครับ50 แรงนะครับ FC เห็นบ่ FC เบิ่งยำแรงทุกมื้อเลย นะครับเมื่อวานอยู่ อิหยังก็เหรอไอ้ อยู่อันสอยดาว ครับอยู่สอยดาวครับอันอยู่แถวๆอันวัฒนานคร มื้อนี้เที่ยงๆออกมาอีก ปฏิมาแต่เช้าล่ะงานงิ้วตอดเลยบ่ได้มา <laughs> ไปครับ ไปอันเที่ยวงานงิ้วกลับเดึกกลับตี 2หมดเมื่อคืนนะ เซ็งเลยว่ะ ครับนี่คีบสีเขียวนะครับเด้อ ที่อันนี้เฮ็ดมาพิเศษ <laughs>
แรงนะแต่เบิ่งมารับอยู่
นะครับ
เนี่ยก็มนแก้เดียนอีสาน
เออวางกันละย่างถูกแม่ว่าสนใจ
<laughs>
แต่ว่า
แดดลมล้มตกพอดีตัวนี้ พอดีล่ะค่ำแล้วพอดีเลยนี่มืด มืดตึ๊บเลยเด้อนี่ นะครับเรียกน้อยหนึ่งนะครับเด้อตัวนี้นะครับคีบ45 แรงเอ้ย50 แรงนะครับอยู่ดอนพันศาสตร์นะครับมันจากคีรีเฮา ดอนพันศาสตร์ นนพันศาสตร์อีกฝั่งหนึ่งกันปะ ลง2 รอบแล้ว ครับ อีกสักครู่เราจะยกให้เบิ่งนะครับพี่น้อง นะครับ คอนโทรลนะครับ สายแพดึง หลังคาให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวอย่างเนี้ย เดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์ นี่ครับหน่วยเหนือติดสติ๊กเกอร์พี่น้อง ผู้ใดมักบ่เอาก็ได้นะครับสติ๊กเกอร์นะครับ ถ้าผู้ใดบ่อยากได้ก็บ่เป็นหยังนะครับบ่เอาก็ได้สติ๊กเกอร์ แต่ติดแล้วก็งามด้วยเนาะนะครับ <laughs> ผู้ใดบ่มักลายก็ได้เด้อครับเด้อ อันนี้มือฉมังนะครับ <laughs> อันนี้ยังเนี่ย มือปราบ <laughs> มือปราบนะครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้มือปราบนะครับ ส่งมาจากหน่วยเหนือเลยนะครับตัวนี้ ครับแต่ก่อนเป็นเด็กเสิร์ฟนะครับพี่น้องเขาไล่ออกนะครับ หูว่าเป็นหนังก็ไล่ออก บ่แม่นไปจอบเบิ่งลูกค้าอาบน้ำ
มันรักกินเราลูกค้าเลย
เออไปลักกินเหล้าลูกค้า อันนั้นสมัยแต่ก่อนนั่นไปอยู่ไสตัวเย็นมั้งอยู่ปอยเปรตพี่น้อง อยู่ไสก่อนเหรอ อยู่ไอ้ อยู่ไสเหรอ บ่แม่นบักสุดชื่นอยู่ไสก่อน อยู่อันฟังเขมรแหมอิหยังก่อน
ปอยเบียด
บ่ที่ว่าเขาเรียน เฮ็ดธุรกิจออนไลน์แหม
ปอยเบียดนั่นละ
ปอยเปรตเด้ นะครับ รวยพอเงินแล้วก็เลยออกมานะครับตอนนั้นตัวนั้น พอเงินแล้ว <laughs> ออกมาจากปอยเปลี่ยนนะครับ ธุรกิจไปได้ดีแต่ว่าขี้ข้านมันว่า บักสดชื่น อันนี้รักกินเหล้าอยู่ในโรงแรมครับ กินเหล้าลูกค้านะ โอ้ยเป็นตาสั่งครับ ดีนะเขายังหลับเหตุงานอยู่นี่
พี่แต่เป็นคนที่คดีเลย
<laughs> อันนี้คือกันเด้อนี่
วันนี้ไปรักกินน้องเขาหลายทุกคน
นี่ เออ <laughs> มีหลายรอบแล้วอันนี้ก็ได้
กินน้องเขาเนี่ย
ลักกินนมเขา นะครับลักกินนมเขาเขากันไล่หลายรอบแล้ว สีเขียวกับงามดีหัวเหลือง บ่ทันได้เบิดดอกพี่น้องเหลืออีก2ตัวนะครับคีบ อยู่ใส่หลัง อยู่อหย่างก่อนคือตัวเด่น <laughs> คิดบ่ออกว่ะ หนองบัวลำพู40แรงนะครับ แล้วก็ อยู่หนองบัวแดงชัยภูมิอีก อันนั้น M60 นะครับคีบอ้อย แล้วก็อยู่กาฬสินธุ์นะครับ อันนั้นเป็นคีบเอิ้นอุดร เนื้อตักเนื้อตักนะครับเนื้อตัก เนื้อตักก็ดีนะครับอยู่วังสามหมอนะครับ เดี๋ยวที่ยกให้เบิ้งนะครับเดี๋ยวก่อนเด้อปฏิทิน น้องกะเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวสินะครับยกให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับเด้อ ตัวนี้พ่อแล้วที่ถอดไปพร้อมนะครับแต่ว่าบ่ทันได้ไล่น้ำมันนะครับเพิ่งแล้วนะครับสดๆร้อนๆนะครับพี่น้อง คีบอ้อยนะครับผม บ้านดอนพันซาดนะครับ อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นเฮาแหละครับ เริ่มถึงมืดแล้ว สายไฟดูต่อเอ๊ะ เบิ่งดู ออกได้บ่ละ ให้พี่น้องเขานะครับเติมน้ำมันให้ผมในจักหน่อยนะครับเด้อ ลิตร2 ลิตรนะครับ3 ลิตรนะครับเบิ่งเอานะครับ วางด้วยสุดยอดโอเคนะครับสวยงามนะครับ เบิ่งสายไฟหน่อยเด้อ นะครับตอนนี้นะครับว่าท่านได้ไหลน้ำมันเด้อครับเด้อ สูงนะครับผม5 เมตรได้นะครับ สูงแห้งนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันเพิ่มอีกจักหน่อยนะครับ ครับ เลี้ยวอยู่นะครับเลี้ยวอยู่นะครับ นะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับ ตอนนี้เดือนมกราก็เก็บเตรียมแล้วเด้อครับเด้อผมบอกไปก่อนนะครับ เล่นของหนักๆหน่อยสินะครับ เขย่าเลยเอาล้อหลังยกแค่บาท เอาไปดันขึ้น ลองของลองของ เดี๋ยวลองของพี่น้องเบิ่งนะครับ นะครับลองของเลยนะครับ นะครับเบิ่งการเวียงนะครับ เป็นไงครับพี่น้องล้อหลังยกนะครับ ลองของอันนี้เขาลองของนะครับ <laughs> ล้อหลังยกแล้ว นะครับเสริมเหล็กเสริมในบักหลายอย่างนะครับพี่น้อง ถอดไว้สายที่ถอดได้ป่ะที่นี่
เอาไว้อะไรที่ว่ามันเรียนใช้ง่ายครับ
เดี๋ยวเติมน้ำมันอีกจักลิตร2 ลิตรนะครับ2 ลิตร3 ลิตรนะครับพี่น้อง นะครับพยายามพัฒนาขึ้นมาให้พี่น้องเขานะครับตลอดนะครับ อันใดมันเป็นจุดบกพร่องผมก็พัฒนาให้พี่น้องเขาได้ดีที่สุดแล้วครับ ติชมกันเข้ามาได้เลยครับเด้อ FC ทุกท่านนะครับผม ถอดนะครับเด้อตัวนี้นะครับ ยกนะครับ 4-5 เมตรสบายนะครับผม ตัวนี้ สำหรับ FC อูไพฑูรย์นะครับ ผู้ใดที่ท่านได้สั่งนะครับติดตามชมนะครับไปก่อนนะครับเด้อก่อนตัดสินใจนะครับเบิ้งหลายๆอูเบิ้งหลายๆค่ายนะครับ ก่อนเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับอันใดมีข้อติติงติชม นะครับจุดบกพร่องนะครับ ให้พี่น้องเอานะครับ บอกมาเลยนะครับผมเพราะว่าบางครั้งทีมงานเขาก็อาจจะ บ่เห็นเบิดนะครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องไปใส่งานหรือว่าอันนั้นอันนี้ติชมมันเข้ามาได้นะครับเด้อ นะครับผมก็สิพัฒนาขึ้นให้ FC ผมนะครับ เรื่อยๆนะครับตลอดแต่อันนี้ก็ขึ้นมาสูงเติบแล้วนะครับผม แต่ว่าก็นะครับเพิ่นก็เอาไปใส่งานหลายคนแล้วล่ะครับพี่น้อง อันนี้ก็สิถอดออกไว้นะครับ
ไปไหน
คีบอ้อยนะครับกระบอกคู่นะครับเด้อตีกระบอกคู่เป็นกระบอกดำหัวเหลืองนะครับ ส่วนสีตัวรถนะครับมักพี่น้องมักสีใดก็สั่งมานะครับดำเขียวน้ำเงินส้มนะครับ สั่งมาได้นะครับ ตัวทวงมีนะครับ 9,000 บาทนะครับเด้อข้างหลังนะครับเด้อ หรือว่าจะเป็น 2 in 1 นะครับ 2 in 1 ก็จะมีตัวยกมัน หรือว่าคีบอ้อยกับตัวยกมัน หรือจะเป็นตัวยกมันกับตักนะครับ ได้เบิดนะครับพี่น้อง FC นะครับเดือนธันวาเต็มหม้อกอกนะครับเดือนมกราเกียบที่เต็มอีกแล้วพี่น้องนะครับ บ่ว่าจะเป็นแนวคีบ ถอยเดินเดินไหนอีกเดินไหนอีก อันนี้ที่ถอดไว้นะครับ เดือนมกราเกียบสิเต็มอีกแล้วนะครับเพราะว่าคีบอ้อยมันหลายผมก็บ่กล้ารับหลายนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ มันจะเป็น มันหนาแรงหรือมันดินเหนียวนะครับ ถ้าเป็นมันดินเหนียวมันจะออกหลายนะครับ ช่วงนี้ มันยาวโพดพอเอาสันคนนี้เอ๊ะไปต่อ ให้เขาค้ำไว้นะครับเอาไม้ค้ำ นะครับ มันจะเป็นมันดินเหนียวออกนะครับเพชรบูรณ์พิษณุโลก สระแก้วนะครับปลาจงปลาจีนนะครับ มันดินเหนียวออกนะครับเพราะว่าหน้าแล้งเขาเจ้าสิถอนกันนะครับ ถ้าหน้าฝนเขาเจ้าสิถอนออกบ่ได้นะครับเพิ่นก็บ่ค่อยสั่งกัน ตอนนี้ก็นะครับอุบลสุรินทร์ศรีสะเกษ กาฬสินธุ์นะครับทั่วสารทิศนะครับผมพี่น้อง <coughs> นี่เขาติดถอดให้เบิ่งนะครับเด้อ เสียงก็บ่ค่อยมีพี่น้องเมื่อคืนไปเที่ยวงานงิ้วนะครับ เอาละพี่น้องเนาะพ่นสียังต่อ นะครับเดี๋ยวนะครับถอดเสร็จกะนะครับเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกจักหน้อยนะครับแต่วันมืดบ่มีไฟเด้ นะครับเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งนะครับนี่แหละเวลาเขาถอดเขาก็ถอดทานี่เด้อครับเด้อตัวนี้ล่ะ มื้อเช้านะจังสิเฮ็ดของมัญจาคีรีบ้านหนองแปนอีก ของบ้านหนองแปนน่าจะ เลย10คันแล้วนะครับสำหรับแนวยกมันเพิ่นเอามายกอ้อยนะครับมัญจาคีรี นะครับ คอยเบิ่งติดชมไอ้ติดตามกันได้นะครับ